เมื่อพูดถึงมอยเจอไรเซอร์เนื้อวิปสูตรใหม่ของโอเลแล้วก็จะขาด Regenerist Whip ไปไม่ได้เลยด้วยเทคโนโลยีที่ช่วยให้เนื้อครีมบางเบาซึมลงสู่ผิวทันทีโดยไม่ทิ้งคราบเหนอะหนะไม่หนักหน้า ช่วยควบคุมความมันได้ถึง แปด ชั่วโมงในขณะเดียวกันก็ยังคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวไปพร้อมกัน นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของอะมิโนเปปไทด์และผลครอบซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก โดยทางแบรนด์เคลมไว้ว่าจะช่วยลดเลือนริ้วรอยและทำให้ผิวดูกระชับขึ้นอย่างเห็นผลภายใน สี่ สัปดาห์ค่ะ เมื่ออายุมีการเปลี่ยนแปลงผิวก็ย่อมเปลี่ยนไปด้วยฉะนั้นการบำรุงผิวให้ยังดูเปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติเพื่อยืดอายุของผิวไม่ให้โรยราไปก่อนวัยอันควรขอแนะนำกลุ่มผลิตภัณฑ์ Olay Total Effect สูตรนี้ที่มีค่าสารกันแดดผสมอยู่จึงช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี พร้อมมีส่วนผสมของไวเทเนียชินคอมเพล็กซ์และสารต้านอนุมูลอิสระที่ซึมซาบเข้าสู่ผิวช่วยลดเลือนริ้วรอยรูขุมขนกระชับผิวสุขภาพดีดูมีเลือดฝาดรวมไปถึงปราศจากน้ำมันที่ทำให้เกิดการอุดตันในรูขุมขนค่ะ เมื่อต้องไปทำกิจกรรมกลางแจ้งอาจทำให้ผิวดูหมองคล้ำเพื่อให้ผิวยังคงกระจ่างใสอยู่เสมอก่อนเข้านอนแนะนำให้ใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ Olay Luminous ที่ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะแสงแดดความหมองคล้ำรวมไปถึงจุดด่างดำที่กังวลใจด้วยส่วนผสมจากสารบำรุงเข้มข้นเช่นวิตามิน บี สาม ไซลีโอแอล เซปิตอนิกเป็นต้น ซึ่งจะบำรุงผิวอย่างล้ำลึกในขณะนอนหลับช่วยเร่งการผลัดเซลล์ผิวใหม่ให้ดูเนียนนุ่มผิวจึงดูสดใสและแข็งแรงขึ้นอีกทั้งเนื้อครีมก็ซึมซาบได้เร็วโดยไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ อย่างที่เราได้เกริ่นไปแล้วว่าอยากจะแนะนำครีมสำหรับทารอบดวงตาให้กับผู้ที่มีความจำเป็นต้องทำงานหรืออ่านหนังสือโต้รุ่งได้รู้จักกันซึ่งไอครีมที่เราหยิบยกมานี้ผู้ใช้งาน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารอยคล้ำใต้ตาดูลดเลือนลงผิวดูกระจ่างใสขึ้นและนอกจากจะลดเลือนรอยคล้ำใต้ตาได้แล้วไอครีมตัวนี้ยังช่วยให้ผิวรอบดวงตาเนียนนุ่มขึ้นริ้วรอยดูจางลงมาพร้อมเทคโนโลยีอันทันสมัยจึงช่วยให้เนื้อครีมซึมซาบลงสู่ผิวอย่างรวดเร็วและไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ เนื้อครีมวิปรุ่นใหม่ของโอเลตัวนี้เป็นสูตรที่เน้นเรื่องของผลัดเซลล์ผิวเก่าขจัดจุดด่างดำและเผยผิวกระจ่างใสโดยเนื้อสัมผัสจะมีความบางเบาซึมซาบลงสู่ผิวทันทีและเป็นสูตรปราศจากน้ำมันซึ่งเป็นสาเหตุของปัญหาสิวอุดตันรวมถึงช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนานที่สำคัญทางแบรนด์ยังระบุว่าครีมตัวนี้ช่วยปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอได้ภายในสองสัปดาห์ และค่อยๆลดเลือนจุดด่างดำภายใน แปด สัปดาห์อีกด้วยสำหรับใครที่กำลังหาตัวช่วยฟื้นฟูผิวอยู่แล้วก็ลองพิจารณาครีมวิปกระปุกนี้กันดูนะคะ อีกหนึ่งมอยเจอไรเซอร์เนื้อวิปสูตรบางเบาจากโอเลที่พร้อมช่วยคุณแก้เจ็ดปัญหาผิวที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ อีกทั้งช่วยลดเลือนริ้วรอยกระชับรูขุมขนให้ดูเล็กลงช่วยปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอรวมไปถึงยังช่วยบำรุงและฟื้นฟูผิวด้วยสารสกัดจากชาเขียว วิตามิน บี สาม โปร บี ห้า และวิตามิน อี นอกจากนี้ยังควบคุมความมันให้ผิวดู matte ไร้ความเหนอะหนะได้ยาวนานถึง แปด ชั่วโมง จึงให้ผิวดูเบาสบายและมีสุขภาพดีโดยยังคงความชุ่มชื้นไว้ที่ผิว ครบเครื่องแบบนี้ต้องมีสักกระปุกแล้วค่ะ แสงแดดในยามเช้าและช่วงบ่ายเป็นตัวการที่ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำและความหมองคล้ำขอแนะนำโอเลสูตรกระจ่างใสที่ช่วยปลุกผิวให้กลับมามีสุขภาพดี ปรับผิวให้ดูสม่ำเสมอพร้อมมี เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ บวกบวกช่วยป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นอกจากนี้มีส่วนผสมของ Whitening Complex และวิตามิน บี สาม ช่วยปรับผิวให้ดูสดใสดูเรียบนิ่มลดเลือนจุดด่างดำและเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว อีกทั้งเนื้อครีมยังมีความเข้มข้น จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีสภาพผิวแห้งและผิวธรรมดาอย่างมาก นอกจากครีมที่ใช้ทาในตอนกลางวันแล้ว กลางคืนก็ต้องบำรุงผิวหน้าด้วยเช่นกัน โดยครีมสำหรับใช้ทากลางคืนตัวนี้ของโอเลจะเป็นตัวช่วยให้กับคุณด้วยสารต้านอนุมูลอิสระพร้อมขจัดเซลล์ผิวเก่า ลดเลือนรอยสิวให้ดูจางลงเปี่ยมด้วยวิตามินที่พร้อมบำรุงผิวยามที่คุณกำลังหลับ และวิตโปรตีนที่ช่วยกระชับผิวหน้าหากได้ลองทาสักครั้งรับรองว่าผิวของคุณจะต้องสดชื่นพร้อมรับวันใหม่อย่างแน่นอน สำหรับใครที่ไม่ค่อยทาครีมอาจทำให้ได้ผลช้า จึงแนะนำให้หมั่นทาครีมบำรุงเป็นประจำกันนะคะ สำหรับใครที่มีต้องเสี่ยงกับมลภาวะทั้งฝุ่นและแดดเป็นประจำ ขอแนะนำให้ครีมบำรุงจากโอเลสำหรับกลางวันสูตรนี้ก่อนออกจากบ้าน โดย day cream ตัวนี้อุดมไปด้วยสารบำรุงผิวนานาชนิด เช่นอะมิโนเปปไทด์ที่ช่วยฟื้นฟูผิวชั้นนอก โอลิฟเอ็มที่ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆ หรือกรดไฮยาลูโรนิกที่คงความชุ่มชื้นให้กับผิว แถมตัวนี้ยังเป็นสูตรลดเลือนริ้วรอย จึงช่วยให้ผิวแลดูกระชับขึ้น ทั้งนี้ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เห็นผลทันทีเหมือนการเข้าคลินิกความงาม แต่ผิวจะค่อยๆดีขึ้นภายในหนึ่งเดือนค่ะ สภาพผิวที่มีความเหนื่อยล้าจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือวัยที่เปลี่ยนไปจึงทำให้ผิวแลดูหย่อนคล้อยขาดความชุ่มชื้นและดูไม่มีออร่าขอแนะนำโอเลสูตรที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าและมอบผิวใหม่ให้ดูเรียบเนียน โดยสูตรนี้จะมีส่วนผสมของอะมิโนเปปไทด์คอมเพล็กซ์ช่วยปรนนิบัติผิวให้กลับมาแข็งแรง ดูกระชับและช่วยให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้นพร้อมคืนความอ่อนเยาว์และความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์นี้จะเหมาะกับวัย สามสิบห้า ปีขึ้นไปหากอายุต่ำกว่านี้แนะนำกลุ่มผลิตภัณฑ์อื่นค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด